ฉันกลัวลืมสูตร ฉันกลัวคะแนน ฉันกลัวฟิสิกส์เป็นเวลานาน ฉันกลัวหน่วยฐานที่มันงงง ฉันกลัวจำมันไม่ได้เลย การท่องสูตรนั้นมันยากจะตายจนเพลงนี้มา จำสูตรได้ทันเวลาพอดี ยังกับรู้ใจหน่วยกระแสนั้นคือแอมแปร์หรือคือเอนั้นไงดูในเวลาที่ฉันต้องสอบข้อสอบที่ยากเกินไป เย้เวลามีหน่วยเป็นวินาที อุณหภูมิมีหน่วยคือเคลวิน ปริมาณสารเรียกว่าโมล ความเข้มของแสงก็เป็นสีดี หรือแคนเดลาเธอรู้ไหม เป็นอะไรที่เธอนั้นเข้าใจ ได้มีสูตรแบบนี้ไม่มีเรื่องใดที่ต้องกลัว การสอบคนเดียวมันยากจะตายจนสูตรเข้ามา จำสูตรได้ทันเวลาพอดี ยังกับรู้ใจหน่วยความยาวนั้นคือเมตรหรือคือเอ็มนั้นไง ดูในเวลาที่ฉันต้องสอบข้อสอบที่ยากเกินไป แยกมวลมีหน่วยเป็นกิโลกรัม การท่องสูตรนั้นมันยากจะตายจนเพลงนี้มา ท่องสูตรได้ทันเวลาพอดี ท่องได้ทันเวลาพอดี ท่องทันเวลาที่ฉันต้องสอบข้อสอบที่ยากเกินไป เย้จำสูตรได้ทันเวลาพอดี ยังกับรู้ใจหน่วยกระแสนั้นคือแอมแปร์หรือคือเอนั้นไงดูในเวลาที่ฉันต้องสอบข้อสอบที่ยากเกินไป เย้เวลามีหน่วยเป็นวินาที